เราจะมาลงพื้นที่ในชุมชนหมู่บ้านมัวแกนของทุ่งละอองนะคะ โครงการหมู่บ้านมั่นคง อันนี้จะเป็นทางที่จะเข้ากัน
ผมนายบุญหลงกล้าทะเลนะครับเป็น ตัวแทนของกลุ่มมอแกนบ้าน ทุ่งละออง ส่วนปัญหาที่ดินนะครับก็คืออาศัยพื้นที่ป่าชายเลน โดยรวมทั้งหมดนะครับทั้งชุมชนและก็ ด้วยความเดือดร้อนนะครับซึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยก็เลย ขอพื้นที่อยู่อาศัยพื้นที่ป่าชายเลนนะครับ ทำอาชีพ การประมงนะครับ สำหรับการก่อสร้างคานเรือนะครับตามประมงพื้นบ้านในการในหมวดสาธา คานเรือกว้างห้าเมตรห้าสิบ นะครับ ยาวสิบสองเมตรสูงสี่เมตร มีหลังคามุงกระเบื้องเพื่อไว้ เพื่อไว้ ขึ้น เรือหน้าฝน นะครับจะไม่เปียก มีคาน มีคานรับ มีคานรับเรือเป็น คานปูนมีเหล็กอยู่ข้างในนะครับสำหรับคานเรือ ใช้งบในการก่อสร้าง หกหมื่น บาทนะครับ
ทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะได้แจ้งผ่านผ่านมาทางหลายๆหลายๆช่องทางอ่ะให้พวกเราได้รู้เนาะ
ชาวบ้านเนี่ยอยู่ในเขตป่าเจ็ดป่า
แล้วอยู่กันมานานเลย
นาน
เป็นหมู่บ้านดั้งเดิมมานาน
ดั้งเดิม
เรื่องรถเนี่ยแบบนี้ไอ้ราคาเนี่ยมัน มันเดี๋ยวมันไม่มั่นคง
เราประสบปัญหาความไม่มั่นคงยังไงบ้าง
มันไม่มีครัวมันไม่มีไม่มีรถชานั้น แล้วก็มีลูกเล็กๆคือลำบากมากอะค่ะ ก็แฟนก็ ทำประมงเราไม่มีสวนเราไม่มีที่อะค่ะ
หลังจากที่เราสำรวจความต้องการนะคะของชาวบ้านในชุมชนบ้านบางเอียงนะคะก็ปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยต้องการ ในเรื่องของการขยายเขตประปาชุมชนนะคะในซอยหัวท่าโต๊ะดีนะคะเพื่อรองรับการ ขยายนะคะบ้านที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
จุดหลักตรงนี้ที่เราอยากจะสร้างคือเป็นโรงเพาะชำกล้าไม้ แล้วก็โรงเพาะชำพืชผักสวนครัวอย่างนี้ครับให้ชาวบ้านนั้นได้มาช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อที่จะเอาไปเพาะปลูกหน้าตาลี
ติดสปกค่ะแต่ว่าเลยเลยเลย ด้านนี้ไปจะเป็นเขตป่าสงวนแล้ว
ข้างยังไม่กั้นแล้วก็เป็นเป็นไม้ไผ่
ถามว่าจะจะปรับพื้นใหม่ปรับพื้นใหม่แล้วก็มาก่ออิฐ ก่ออิฐแล้วก็ใส่หน้าต่าง
อันนี้ใช้งานได้จริงไหมคะ
ใช้น้ำได้ครับ
ที่นี่ก็จะมีการทำถนน
ตรงนี้นะคะเราเราต้องการถนนคอนกรีตนะคะเพราะว่า เส้นทางนี้ค่ะประชากรที่จะจำนวนที่จะใช้เส้นทางนี้คือประมาณเกือบ แปดสิบกว่าครัวเรือน ค่ะ ลักษณะถนนก็จะเป็นถนนลูกรังอะค่ะอันเดิมก็จะเป็นถนนลูกรังเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดเส้นทาง
เราจะมาดูสวนสมุนไพรของหมู่บ้านไสทองกันนะคะ
นี่เป็นสมุนไพรให้สีชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คืออัญชันสำหรับสรรพคุณของเขาเนี่ยก็คือ บำรุงหัวใจ
อันนี้เป็นหญ้าที่พบ พบหาได้ทั่วไปเลยนะคะอันนี้เรียกว่าหญ้าดอกขาวนะคะ ซึ่งสรรพคุณของเขาเนี่ยเป็น เอ่อเอาไว้ ลดการอยากบุหรี่ได้ค่ะแล้วก็ในช่วงนี้ที่กำลังฮิตเลยนะคะก็คือเขา มีคุณสมบัติในการ ล้างปอดด้วยนะคะทำให้ปอดเนี่ยสะอาดขึ้น
ว่าแปลงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ไร่ค่ะงบประมาณเอ่อถ้าเกิดว่าจะทำศูนย์ เอ่อทำศูนย์เรียนรู้สมุนไพรแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือจะทำการแปรรูป ค่ะถ้าเกิดว่าเฉพาะศูนย์ตรงนี้ก็ประมาณรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จก็ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แก้ปัญหาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ให้มีข้อตกลงให้เสร็จสิ้นไปภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นคิวที่ เราจะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาของพี่น้องชาว ที่มีถิ่นอาศัยอยู่แถบอันดามัน ในเขตจังหวัดภูเก็ต พังงาและกระบี่
อะไรบางจากที่ว่าการที่ว่าได้นอกเหนือจากการทำบ้านนี่ที่มีอะไรที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาในหมู่บ้าน ก็ได้ถนนนะคะได้ทำถนนแล้วก็ได้ฟาร์มแพะชุมชน ได้เรือนเพาะกล้าไม้ที่ใช้ปลูกสมุนไพรใช้ในชุมชนได้เรื่องการแก้ไขปัญหาที่ดินร่วมกับเครือข่ายคปสม แล้วก็แบบชาวบ้านที่ว่าลำบากจริงๆค่ะก็ได้ได้รับความช่วยเหลือคนที่ลำบากที่บ้าน บ้านเขา จะพังอะไรได้แล้วก็สุดท้ายนะคะก็ได้ ความสามัคคีในชุมชนนะคะที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน กัน ตั้งแต่มีโครงการบ้านมั่นคงนี้เข้ามา
วันนี้นะคะเราได้มาลงพื้นที่นะคะหมู่บ้านบางแดดนะคะหมู่บ้านแห่งนี้ได้ร่วมกับโครงการ ชุมชนบ้านมั่นคงนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาพบกับประธานสภากันนะคะ
เพราะว่าวันนี้ปัญหาหลักๆเลยในการสร้างบ้านมั่นคงก็คือที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ไอ้กรอบตรงนี้ที่ที่ที่เราไม่สามารถจะเปิดให้เช่นว่าจริงๆมันก็มีหลายหลายหลายคนหลายหลายพื้นที่ที่ยังเขายังไม่มีบ้านที่จะต้องอาศัยอยู่กับญาติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นญาติก็มีที่ดินที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องพลาดโอกาสตรงนี้ตรงใช่ขอ กรอบตรงนี้น่าจะเปิดให้กว้างหน่อยนึงว่าเออเราหาวิธีการยังไงสำหรับคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆใช้
ค่ะ
ใช้ มติของชุมชนมติของผู้ใหญ่กำนันมติของอะไรก็ว่าไปแล้วก็เพื่อจะให้เขาได้มีอ่ามีที่อยู่เป็นมั่นคงใช่ให้มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนต่อไปว่าเออ
เขาได้มีที่อยู่อาศัย ทำมาหากิน ค่ะ
ในพื้นที่จริงๆมันก็ไม่มีมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ สำหรับเอกสารสิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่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 พอต่อการขยายตัวกับชุมชนได้
สวัสดีค่ะไหนลองเล่าถึงปัญหาความไม่มั่นคงของที่อยู่อาศัยและมีปัญหายังไงคะไม่มั่นคง
ก็ที่อยู่อาศัยก็มันก็ลำบากอยู่พันนี้แล้ว เห็นว่าเขา ทำกลุ่มรวม ในหมู่บ้านเลยไปเข้ากลุ่มเลยเขา
ค่ะ
อยากอยากให้ได้บ้านหลังใหม่แต่ว่ามันคงว่านี่
อืมแล้วหมู่บ้านของเราเนี่ยค่ะ มีกองทุนออมทรัพย์ให้เกื้อหนุนไหมคะ
มีค่ะคนในกลุ่มเก็บไว้ประมาณสิบปีเลยนำเงินตัวนี้ไปทุ่มตบทุนกับ หมู่บ้าน บางวันแล้วก็ เอามาไว้ ทำทุนที่ว่าต้องซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างให้มาแจกจ่ายที่ว่าคนที่ลำบากที่ใช้
ค่ะ
ทำที่อยู่อาศัยไง
อืม
ก็ไปชุมกับเขาแล้วก็เขาทำอะไรกันในกลุ่มมันนะเราก็ไปช่วยเขา
ค่ะ อืมนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะทำเป็นฟาร์มชุมชนนะคะก็จะเป็นคอกแพะนะคะกว้างหกยาวสิบสองนะคะเพื่อจะแบ่งออกเป็น
ค่ะ
ซอยนะคะจะแบ่งเป็น
ค่ะ
โรงอนุบาลนะคะเป็นโรงเรียนอนุบาลแล้วก็โรงผสมพันธุ์แล้วก็แม่นมนะคะที่แบบแม่แม่แพะที่แบบกำลังจะคลอดนะคะเราจะแยกไว้เป็นห้องเป็นห้องมีกลุ่มแพะอยู่แล้วนะคะของชุมชนแล้วก็ทีนี้คือสถานที่อะค่ะมันแคบแล้วทีนี้เราก็เลยเอามีจัดตั้งเป็นฟาร์มชุมชนขึ้นมาเพื่อจะขยายหมายถึงว่าเอาแพะที่มีอยู่แล้วของกลุ่มนู้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาเพิ่มในมามาขยาย ก็คือตอนแรกนะคะก็สำรวจความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะว่าชาวบ้านนะคะมีความเดือดร้อนทางด้านเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วก็ตรงซอยนี้ก็คือมีชาวบ้านที่แบบใช้เส้นทางไปท่าเรือค่ะแล้วก็ไปทำสวน
อาค่ะ ค่ะ
หน่วยงานสนับสนุนนะคะก็จะมีของอบตนะคะที่แบบให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
รูปแบบอะค่ะว่ามันจะอยู่ประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะคะ
อะฮะค่ะ อา ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูโรงเพาะชำของหมู่บ้านบางแดดนะคะ
นี่นะคะในส่วนของเรือนเพาะชำตรงนี้นะคะ ก็คือจะทำเป็นเหมือน
ค่ะ
พืชผักสวนครัวของคนในชุมชนนะคะ แล้วก็ปลูกพวกพืชสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
เพื่อแบบ ใช้ต้านโควิดให้เด็กๆขิงข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกฟ้าทลายโจรนะคะ
อืม
สำคัญมากเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือให้ชาวบ้านแล้วก็เด็กๆอะค่ะ ที่ใช้ให้ใช้เวลาว่างมาช่วยกันทำ ตรงนี้ค่ะ เพื่อเอามาใช้จ่ายในมาบริโภคกันในชุมชนส่วนมากก็คืออาชีพทำสวนนะคะ ก็คือบางครั้งก็คือที่ก็จะอยู่ในเขตที่แบบมันเป็นเนินเขาก็ต้องโครงสร้างเหล็กแล้วก็
คือ อ่าค่ะ เป็นโครงสร้างเหล็ก
แล้วก็คลุมด้วยพลาสติกอะค่ะ
อ่า